สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ ดรนภดล ร่มโพธิ์นะครับ เป็นอาจารย์ประจำอยู่สาขาบริหารการปฏิบัติการ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ หลักสูตรใช้ OKR อย่างไรให้สำเร็จเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ผมมีความตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์องค์กรหรือผู้บริหารที่มีความสนใจในการใช้ OKR นะครับ OKR เนี่ยเป็นแนวคิดที่มาจากบริษัทชั้นนำทั่วโลกนะครับ มาจากคำว่า Objective and Key Result ก็ต้องเรียกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในองค์กรชั้นนำหรือองค์กรหลากหลายประเภทในโลกนี้เนี่ยเรามักจะมีปัญหากันอยู่ตรงที่ว่าเรามีตัววัดจำนวนมาก เรามีเรื่องราวจำนวนมากที่เราอยากที่จะประสบความสำเร็จ แต่ประเด็นที่สำคัญคือองค์กรเหล่านี้เนี่ยกลับมีทรัพยากรไม่ได้เยอะ มีทรัพยากรที่จำกัด การที่องค์กรพยายามที่จะแก้ปัญหาเป็นร้อยๆเรื่องพร้อมๆกันเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราไม่สามารถจะแก้ได้สักปัญหาเลย มันจะเป็นการเอาทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยไปกระจาย แล้วสุดท้ายลงเอยด้วยความสับสน ลงเอยด้วยผลลัพธ์ที่ไม่ได้เป็นที่ต้องการ OKR มาช่วยตอบโจทย์องค์กรในปัญหาเหล่านี้ โดย OKR เนี่ยคือการเลือกที่จะไปโฟกัสสิ่งที่มีความสำคัญมากเป็นอันดับต้นๆก่อน ดังนั้น OKR จึงไม่ใช่เครื่องมือที่จะมาวัดทุกเรื่องทุกอย่าง อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือ OKR เนี่ยจะถูกผลักดันจากแรงจูงใจภายใน มากกว่าที่จะเอาไปใช้ในการประเมิน มากกว่าที่จะเอาไปใช้ในการขึ้นเงินเดือน หรือให้โบนัสพนักงาน จากความสับสนเหล่านี้นะครับ มีหลายองค์กรในประเทศไทยเองหรือในต่างประเทศเองเนี่ยพยายามนำเอา OKR มาใช้ในองค์กร แต่พอเอาไปใช้แล้วไม่สามารถที่จะนำไปทำให้ประสบความสำเร็จได้ เนื่องจากยังไม่เข้าใจพื้นฐาน ยังไม่เข้าใจเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ OKR หลักสูตรนี้จึงอยากที่จะชวนท่านผู้บริหารแล้วก็คนที่สนใจนะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้ OKR ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ในหลักสูตรเราจะมีการพูดคุยกันตั้งแต่ที่มาที่ไปของ OKR ความแตกต่างของระบบ OKR กับระบบ เค พี ไอ หรือระบบการวัดผลองค์กรแบบอื่นๆ รวมถึงเราจะมีการฝึกฝนสร้างออกแบบระบบ OKR ที่จะนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้อง ในหลักสูตรจะมีการทำเวิร์กช็อปให้กับผู้เข้าร่วมฝึกอบรมทุกท่าน และนอกจากเราจะมีการออกแบบมีการทำเวิร์กช็อปแล้ว จะมีการแนะนำเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้ OKR ในทางปฏิบัติ รวมทั้งจะนำ Case Study หรือปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรต่างๆ ที่ผมได้มีโอกาสพบเจอในฐานะที่เป็นที่ปรึกษา ในฐานะที่จะเป็นผู้บรรยาย หรือแม้กระทั่งในฐานะนักวิจัย ซึ่งผมได้ทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ OKR มาตลอดเนี่ยจะนำมาเล่าแล้วก็ชี้ประเด็นให้กับท่านผู้เข้าร่วมหลักสูตรนี้ได้เข้าใจ แล้วก็หาทางออกร่วมกัน อยากเรียนเชิญชวนสำหรับท่านผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของ OKR ทุกๆท่านนะครับ ให้ท่านเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในหลักสูตรนี้ ผมมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความตั้งใจครับว่าหลักสูตรนี้จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยมีความรู้มีประสบการณ์และที่สำคัญที่สุดคือสามารถนำเอา OKR เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้จริงในองค์กรทำให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยมีแรงจูงใจ มีความสุขในการทำ OKR แล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ขอบคุณครับ